สวัสดีครับ กับผมนายอนุสรณ์ใจทน อาจารย์สอนสาขาการบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ วันนี้เราจะนำท่านเข้าสู่บทเรียนบทที่สี่ เรื่อง รูปแบบพื้นฐานที่ผู้คิดเปิดร้านดอกไม้ควรจะต้องเรียนรู้ การจัดดอกไม้มีหลายรูปแบบหลายประเภทนะครับ รูปแบบการจัดดอกไม้ที่ผู้เปิดร้านดอกไม้ควรจะต้องเรียนรู้แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทใหญ่ๆนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ประเภทที่ หนึ่ง การจัดดอกไม้ในเจกันนะครับ ประเภทที่สอง คือการจัดช่อดอกไม้ ประเภทที่สาม คือการจัดกระเช้า ประเภทที่สี่ คือการจัดงานอวมงคลหรือว่างานศพนั่นเองนะครับ และประเภทที่ห้า เป็นงานมงคลนะครับ ก็คืองาน แต่งงานหรือว่างานมงคลสมรสนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะนำท่านเข้าสู่การจัดดอกไม้แบบเจกันนะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดดอกไม้แบบเจกันกันนะครับ การจัดดอกไม้แบบเจกันก็ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทเช่นกันนะครับ หนึ่ง คือการจัดดอกไม้ทรงสูงนะครับ ลักษณะการจัดดอกไม้ทรงสูง เจกันทรงสูงจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ดูง่ายๆเลยคือเจกันทรงสูงจะมีความสูงนะครับ มากกว่าความกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประเภทที่สองนะครับ จะเป็นเจกันประเภททรงเตี้ยนะครับ ก็จะมีลักษณะมีความกว้างมากกว่าความสูงนะครับ เนาะหรือว่าลักษณะง่ายๆก็คือดูแล้วเป็นลักษณะที่เล็กแล้วก็มีความอ้วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การจัดดอกไม้ ทรงสูง การจัดดอกไม้ทรงสูงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาจัดกัน ก็คือลักษณะประเภทของดอกไม้ทรงสูง จะมีหลายลักษณะเช่นกันนะครับ ก็มีตั้งแต่การจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ทรงสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ทรงตัว เอส ทรงตัว L นะครับ เนาะแล้ววันแล้วก็ดอกไม้ที่สามารถจัดได้ง่ายแล้วก็ผู้ประกอบการร้านดอกไม้สามารถจัดได้แล้วก็ขายได้มากที่สุดก็จะเป็นดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ในการทำดอกไม้สามเหลี่ยมด้านเท่ากันนะครับวัสดุมีนะครับ หนึ่งนะครับจะเป็น ฟลอราโฟมนะครับ สองจะเป็นมีดจัดดอกไม้นะครับ มีดตัวนี้จะใช้ สำหรับการตัดดอกไม้ประเภทต่างๆนะครับ สามจะมีมีดนะครับ มีดนี้ไว้สำหรับเฉือนโอเอซิสโอเอซิสนะครับ อันที่สี่นะครับจะเป็นกรรไกรนะครับ ห้า จะเป็นแรปซีนะครับเราจะไว้แรปคุม กระถางนะครับหรือว่าแจกันของเรานี่เองเพื่อไม่ให้เวลาเราปักโอเอซิสเข้าไปเนี่ย น้ำดอกไม้ที่เราปักตรงนี้มันจะได้ไม่ตกลงไปและจะซึมเข้าไปในแก้วนะครับ แล้วก็สกอตเทปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นฟอกกี้นะครับเวลาหลังเสร็จเราจะต้อง ใช้ฟอกกี้ในการพรมน้ำเพื่อให้ ดอกไม้ดูสดชื่นขึ้นนะครับ ส่วนวัสดุแล้วก็ ส่วนวัสดุวันนี้นะครับก็จะมีดอกไม้ประเภท line flower นะครับ line flower ก็จะเป็นลักษณะดอกไม้ที่เป็นช่อนะครับแล้วก็สามารถส่งสูงได้นะครับ Mass flower นะครับก็จะเป็นดอกไม้ที่มีลักษณะเป็น กลีบเลี้ยงเยอะนะครับหรือว่ามีกลีบดอกเยอะนะครับก็อย่างเช่นดอกกุหลาบดอกคาร์เนชั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ filler flower นะครับก็จะเป็นดอกไม้ที่มีลักษณะ เป็นดอกเล็กๆกระทัดรัดน่ารักน่ารักนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีดอกเด่นด้วยนะครับดอกเด่นก็จะเป็น form flower form flower ในที่นี้ก็อาจจะเป็นดอกลิลลี่หรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่มีกลีบน้อยนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มเข้าสู่การจัดเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะนำแรปซีนะครับ มาพันปิดตรงบริเวณปากแก้วให้นะครับ กดให้ลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้แรปซีนเข้าไปด้านในนะครับ จากนั้นเราจะนำโอเอซิสนะครับ วางนะครับ ดูรูปทรงให้กระทัดรัดนะครับแล้วก็ใช้มีด เฉือน slope slope <coughs> ให้เป็นหลังเต่านะครับ แบบนี้นะครับ ทำไมถึงใช้ถุงพลาสติกไม่ได้ก็คือหนึ่ง ถุงพลาสติกเนี่ยเวลา อยู่ทรงแล้วมันจะไม่ติดกับตัวแก้วนะครับแต่ไอแลบซีนตัวนี้มันจะสามารถติดแล้วก็แนบเนื้อไปกับตัวแก้วได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้สกอตเทปนะครับ พันไปตรงบริเวณปากแก้วนะครับ เพื่อเป็นการยึดแลบซีนให้ติดกับแก้วอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้สกอตเทป ปักไปด้านกลางนะครับ อันนี้จะเป็นการยึดตัวโอเอซิส ไม่ให้หลุดออกจากแจกันของเรานะครับ แล้วก็จากนั้นใช้กรรไกรนะครับ ตัดตัว แลบซีนออกนะครับ เราจะใช้สกอตเทป พันปิดปากแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะวัดสามเหลี่ยมง่ายๆก่อนก็คือเราจะแบ่งให้เป็นกากบาทหรือว่าเราจะเห็นตามสกอตเทปที่เราวางแนวนี้แล้วอยู่นะครับ เราจะใช้ดอกบัตทอนการปักดอกบัตทอนดอกแรกก็คือเราจะวัดจากความสูงนะครับประมาณหนึ่งเท่าถึงหนึ่งเท่าครึ่งนะครับ เวลาตัดก้านให้ตัดแนวเฉียงนะครับเพื่อที่ดอกไม้จะปักได้ง่ายแล้วก็สามารถดูดน้ำได้เยอะนะครับ ปักไปตรงกลางเลยนะครับกลางหลัง เยื้องไปหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ดอกแรกนะครับ ดอกที่สองเราจะปักลดหลั่นกันลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านหลัง ดอกไม้จะเอ็นมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราจะได้ความสูงแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมากำหนดความกว้างนะครับ ความกว้างก็ประมาณหนึ่งเท่าเหมือนกันนะครับ ของปากภาชนะ หรือว่าตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ปักเข้าไปด้านข้างเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ถ้าการปักดอกไม้ของเรายังไม่ได้ขนาดเราสามารถดึงออกนะครับ แล้วก็ปักไปใหม่ได้นะครับ แต่วิธีการปักใหม่อย่าปักในที่รูเดิมนะครับ ให้ปักเยื้องๆกับรูเดิมไว้นะครับ ตอนนี้เราจะได้ความสูงแล้วนะครับ แล้วก็ได้ความกว้างของภาชนะ รูปแบบของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดอกไม้ทุกชนิดจะไม่เกินมาจากนี้นะครับ ตอนนี้ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูความลึกของดอกไม้กันนะครับ เราก็ใช้ดอกบอททอนเช่นกันนะครับ ตัดขนาดประมาณหนึ่งเท่าของปากเจกันเหมือนกันนะครับ ปักไปบริเวณด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะได้ความลึกของของดอกไม้ของเราแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามเหลี่ยมก็จะลงมาประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่วงบริเวณนี้เราจะต้องใส่ดอกไม้เข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ดอกกุหลาบนะครับ ในการเสริมเพื่อให้ arrangement หรือว่าให้งานของเราดูดีขึ้นนะครับ การจัดก็ลดหลั่นกันลงมาเช่นกันนะครับ รูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเหลือพื้นที่ด้านกลางไว้เพื่อให้ใส่ดอกเด่นนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีดอกแซมขึ้นอีกมามาอีกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ดอกเข็มส้มนะครับ ปัก เข้าไปเพื่อปิดพื้นโอเอซิส ด้านหน้านี้ให้หมดนะครับตรงบริเวณที่จะมีช่องโหว่พวกนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้เรา ปักด้านหน้าจนเต็มแล้วนะครับแต่เรายังเหลือช่องตรงกลางไว้เพื่อให้ดอกเด่นของเรา ได้อยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับ ดอกเด่นวันนี้นะครับเราจะใช้ดอกทานตะวันนะครับ นี่นะครับ การปักดอกเด่นเราจะไล่ระดับกันลงไปนะครับเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้ปักวางซ้อนกันมากนะครับ เราก็จะไล่ระดับหนึ่ง สอง สามลงไปนะครับ ต่อจากนั้นเราจะใช้ใบไม้นะครับ ปิดด้านหลัง นะครับ ใบไม้ลักษณะที่ปิดด้านหลังนะครับก็จะเป็นใบฝอยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นใบพุด แต่ถ้าลักษณะที่เป็นใบไม้ใหญ่ๆไม่ควรจะเอามาปิดนะครับ อ่านี่นะครับลักษณะด้านหลัง ก็จะปิดโป๊อย่างนี้นะครับ นี่เราจะมาดูด้านหน้ากันนะครับ แต่ตอนนี้ด้านหน้าของเรายังขาดดอกแซมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยิปซีนะครับในการแซมเข้าไปเพื่อให้ชิ้นงานของเราดูน่ารักแล้วก็ดูหวานขึ้นนะครับ นี่นะครับดอกไม้ของเรา ลักษณะการจัดดอกไม้ทรงสูงนะครับก็จะอยู่ในมาตรฐานของมัน ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น ลงมาตรงนี้นะครับ การนำไปใช้นะครับอาจจะใช้แสดงความยินดีนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแจกันเยี่ยมไข้ก็ได้นะครับ ครับผมแจกันของเราเนี้ยก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้สีของดอกไม้ของเรายังดูแบ่งแยกกันไปนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นสีม่วงมันจะขัดกับสีส้มนิดหนึ่งนะครับก็คือวิธีแก้ง่ายๆก็อาจจะต้องใช้คาร์เนชั่นนะครับหรือว่าอาจจะใช้ดอกไม้ที่มี ลักษณะหรือว่ามีโทนสีที่สว่างครับเพื่อให้ เพิ่มเพิ่มให้แจกันใบนี้นะครับดูมีความสวยงามแล้วก็ มีสีที่ดูละมุนนะครับแล้วก็ดูหวานขึ้นนะครับ นี่นะครับดอกคาร์เนชั่นคาร์เนชั่นวิธีง่ายๆนะครับก็คือเราได้มาเราจะเป็นดอกตูมนิดหนึ่งเราอาจจะคลี่กลีบด้านข้างนะครับเป็นเกสรนะครับ เพื่อดึงออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงออกเนี่ยดอกคาร์เนชั่นจะบานช้า นะครับเราก็คลี่มันนิดหนึ่งนะครับวิธีง่ายๆ ก็ปักเช่นกันนะครับ นี่เราจะใช้ปักเสริมนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อให้สีดอกไม้ของเราดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับ เราเรียนวิชาธุรกิจงานดอกไม้เราต้องคำนวณวิเราต้องคำนวณวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายต่อใบนี้ได้นะครับแจกันใบนี้ การคำนวณดอกไม้ง่ายๆนะครับสมมุติว่าบัตทอนของเราเนี่ยซื้อมากำละห้าสิบบาทเราใช้ไปกี่ก้านแล้วก็หารราคาเท่ากันนะครับเนาะก็จะได้จำนวนเงินออกมาอันนี้แจกันใบนี้ นะครับถ้ารวมต้นถ้าแค่ต้นทุนแล้วประมาณ ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับเนาะ ตัวนี้แต่ถ้าเราขายอาจจะขายที่ใบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ถึง สองพัน ได้นะครับถ้าจะเพิ่มความน่ารักให้กับดอกไม้หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้เพิ่มก็อาจจะมีโบนะครับอาจจะมีริบบิ้นวางเพื่อแสดงความยินดีต่างๆได้นะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีพวก นกหรือว่าพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เป็นน่ารักของกระจุกกระจิกสามารถนำมาวางแล้วก็เพิ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าของดอกไม้ได้นะครับ สำหรับแจกันทรงสูงใบนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าถ้าเวลาถ้าเวลายังไม่ได้จัดอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหนึ่งการจัดดอกไม้จะจัดได้ต้องอาศัยหลักและทฤษฎีในการจัดนะครับ ก็อย่างเช่นที่ผมพูดในข้างต้นเมื่อกี้อาจจะต้องปักส่วนสูงก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยความกว้างของดอกไม้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยความหนาของดอกไม้นะครับ จากนั้นเราถึงจะใช้ดอกไม้แต่ละดอกเพื่อปักเข้าไปในจุด center นะครับ ดอกไม้ลักษณะที่สวยงามจะต้องมีลาย flower นะครับ มี mass flower นะครับ มี filler flower แล้วก็มี form flower นะครับหนึ่งแจกันเนี้ยจะต้องมีให้ครบนะครับ ดอกไม้ถึงจะออกมาเป็นรูปแบบ แล้วก็ลักษณะที่สวยงาม แล้วก็องค์ประกอบครบชัดเจนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการจัดดอกไม้ทรงสูงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเทปหน้าเราจะมาจัดดอกไม้ทรงเตี้ยกันนะครับ การใช้แจกันทรงเตี้ยอาจจะเป็นแจกันที่มีอย่างที่ต่อบอกไปแล้วนะครับว่าอาจจะต้องมีความกว้างมากกว่าความสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการจัดดอกไม้ทรงสูงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ